ลาวเป็นประเทศที่แปลก ยิ่งค่าเงินกีบอ่อน คนไทยที่ไปเที่ยวลาวยิ่งจ่ายค่าของแพงขึ้นครับ ปกติเนี่ยเวลาเราไปประเทศที่ค่าเงินอ่อน เช่น อย่างประเทศญี่ปุ่น ทุกคนก็บอกว่าให้เรารีบแลกเงินไว้ใช่ป่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยเราสามารถแลกเงินเยนได้มากยิ่งขึ้น เราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราก็ยิ่งถูกลง แต่ภาพของลาวเนี่ยเป็นภาพที่แตกต่างกัน เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราไปประเทศที่ค่าเงินอ่อน เช่น อย่างประเทศญี่ปุ่น ทุกคนก็บอกว่าเหตุผลเนี่ยก็เป็นเพราะว่าภาพข้างหลังผมนะ ข้างหลังผมเนี่ย ภาพเนี้ยเป็นภาพจากซูเปอร์มาร์เก็ตในลาวนะครับ ไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตไทยแต่อย่างใดนะ เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าสินค้าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในลาวขายเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทยนะครับ โดยจากข้อมูลการนำเข้าของลาวนะครับ ลาวเนี่ยนำเข้าสินค้าประมาณครึ่งหนึ่งจากไทยนะครับ หมายความว่าสินค้าที่ขายอยู่ในลาวหรือว่าคนลาวบริโภคเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากไทยนะครับ แล้วก็อีกประมาณ1 ส่วน 4เนี่ยมาจากจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าแม้ว่าค่าเงินกีบเนี่ยมันจะอ่อนค่าไปมากเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย คนลาวก็จะต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าไทยแพงขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นขนมห่อละ 20 บาทอะ แต่ก่อนคนลาวอาจจะจ่ายเงินแค่ 10,000 กีบเพื่อได้ขนมห่อละ 20 บาทไปใช้ในประเทศใช่ปะ แต่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะต้องจ่ายเงินถึง 13,000 กีบ เพื่อซื้อขนมมูลค่า 20 บาทไทยไปใช้ในประเทศนะครับ ทีนี้พอนักท่องเที่ยวไปใช่ไหม เราก็ไปบริโภคขนมที่เขานำเข้าไปด้วยเงินจำนวน 13,000 กีบใช่ป่ะ เขาก็ไปบวกกำไรค่าขนส่งค่าภาษี เขาก็อาจจะขายเราเป็นจำนวน 20,000 กีบนะครับ จากแต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะจ่ายเงินแค่ 10,000 กีบเพื่อซื้อขนมมูลค่า 20 บาทใช่ป่ะ บวกกำไรบวกค่าขนส่งบวกภาษีต่างๆ เขาอาจจะขายเรา 15,000 กีบนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับประเทศ A นะครับที่นำเข้าสินค้าจากประเทศ B เยอะๆเนี่ยแม้ว่าค่าเงินของประเทศ A จะอ่อนค่ามากๆนะครับ วันที่ประชากรของประเทศ B เนี่ยเช่นอย่างประเทศไทยเนี่ยนะครับไปเที่ยวประเทศลาวเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ซื้อของถูกลงนะ แต่เราซื้อของแพงขึ้นนะครับ เพราะว่าคนลาวเนี่ยเขานำเข้าสินค้าของเราแพงขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ